จุดเริ่มต้นของการเจ็บป่วยหลายคนอาจจะไม่รู้ใช่ไหมคะ จริงๆแล้วมนุษย์เราเนี่ยมีโอกาสที่จะไม่ป่วยก็ได้นะคะ และมนุษย์ที่ไม่รู้ก็มีโอกาสที่จะป่วยได้อยู่ตลอดเวลา ซึ่งจุดเริ่มต้นของการป่วยเนี่ยมันคือสิ่งที่เรียกว่าอนุมูลอิสระค่ะ อนุมูลอิสระที่ก่อตัวมารวมกันเยอะๆเยอะๆนะคะ จะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า oxidative stress หรือว่าสนิมนั่นเองค่ะ ซึ่งสนิมพวกนี้นะคะ เปรียบไปก็ถ้านึกถึงเหล็กเนาะ เหล็กที่มีสนิมเกาะเนี่ยไม่นานสนิมมันก็จะกินข้างในเหล็กนะคะ ในร่างกายของคนเราก็เช่นเดียวกัน oxidative stress เนี่ยเปรียบเสมือนสนิมค่ะ มันเป็นสิ่งที่จะกัดกินกัดกร่อนร่างกายโดยที่เรามองด้วยตาไม่เห็นด้วยนะคะ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้สามารถตรวจสอบได้จากการที่เราไปตรวจเลือด และมันเกิดขึ้นก่อนที่เราจะไปตรวจเลือดเสียด้วยซ้ำค่ะ ซึ่งการที่เราไปตรวจเลือดและเราพบว่าสนิมในร่างกายของเราเยอะ สิ่งที่ผลเลือดจะปรากฏให้เราเห็น มีตั้งแต่ค่ายูริกแอซิดที่สูงขึ้น การทำงานของตับลดลง การทำงานของไตลดลง หรือแม้กระทั่งไขมันในร่างกายเนี่ยเริ่มเสียสมดุล ซึ่งมันเป็นการส่งสัญญาณที่บอกว่าสนิมในร่างกายเนี่ยเริ่มจะก่อตัวเยอะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วนะคะ ซึ่งสนิมหรือ oxidative stress เนี่ยมันไม่ใช่ตัวโรคจริงๆค่ะ แต่มันคือปัจจัยและก็ตัวการที่จะทำให้มนุษย์คนหนึ่งแก่เร็วเสื่อมเร็ว เป็นโรคเร็ว ไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งความดันเบาหวานไขมัน โรคกลุ่ม เอ็น ซี ดี เกาต์ รูมาตอยด์ ไทรอยด์ สรุปแล้วทุกๆการเป็นโรคหรือทุกๆการที่เราเสียอาการเสียสมดุลในในร่างกายเนี่ยมันเกิดมาจากสิ่งที่เรียกว่า oxidative stress หรือก็คืออนุมูลอิสระที่ก่อตัวรวมกัน แล้วร่างกายไม่สามารถกำจัดออกไปได้ค่ะ มันก็จึงเป็นเหมือนกับตัวการหรือว่าต้นตอแห่งการที่จะนำไปสู่โรคภัยไข้เจ็บ นำไปสู่การเสื่อมของร่างกายเนาะที่เร็วเกินปกตินะคะ ทีนี้วิธีการที่เราจะลดมันลด oxidative stress เรารู้กันดีอยู่แล้วว่ามันทำได้หลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกแบบอาหาร การออกกำลังกายอย่างเหมาะสม การลดการกิน การทำ ไอ เอฟ เนาะ ก็คือการอดกินนะคะ รวมถึงการพักผ่อนอย่างเพียงพอ และการใช้การฝึกสมาธิ สิ่งต่างๆเหล่านี้สามารถที่จะช่วยเหลือร่างกายได้แต่มันก็มีอยู่สิ่งหนึ่งนะคะ ที่มีการพิสูจน์แล้วก็เป็นวิทยาศาสตร์ นั่นก็คือชีวโมเลกุล การใช้ตัวกระตุ้นยีนนะ ซึ่งมนุษย์เราเนี่ยมียีนมาทุกคนได้รับการถ่ายทอดจากพ่อและแม่เรียกว่า ดี เอ็น เอ นะ ดี เอ็น เอ เนี่ยคือรหัสพันธุกรรม แล้วรหัสพันธุกรรมเนี่ยถูกควบคุมโดยยีนนะคะ ทีเนี้ยยีนของแต่ละคนเนี่ยจะเป็นยีนที่ดีหรือยีนที่ไม่ดี มันอยู่ที่การส่งสัญญาณค่ะ ซึ่งเวลาที่ มันมีการกระตุ้นหรือมีสัญญาณของการเปิดกลไกที่ไม่ดีออกมา ยีนนั้นก็จะกลายเป็นยีนที่ไม่ดี มนุษย์ก็จะเจ็บป่วย ซึ่งวิธีการที่เราจะทำให้ยีนของเราเป็นยีนที่มีคุณภาพ เป็นยีนที่ healthy สุขภาพดี เราสามารถทำได้ด้วยตัวเราเองอย่างที่เนกกล่าวไป และด้วยวิธีการใช้การ activate หรือว่าการกระตุ้นยีนค่ะ ซึ่งการกระตุ้นยีนเนี่ยมีงานวิจัยออกมาเยอะแยะมากเลยนะคะ เขาเป็นการใช้เทคโนโลยีที่มาในรูปของสารสกัดค่ะ เป็นนวัตกรรมที่ไปช่วยแก้ไขไปช่วยกระตุ้นแล้วก็ activate ยีน ตัวสีเหลืองเนี่ยนะคะที่ทุกคนเห็นเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นแล้วก็เปลี่ยนแปลงการทำงานของยีนกลุ่ม ดีท็อกพิษค่ะ ซึ่งมันจะเป็นผลดีมากสำหรับคนที่มีสนิมในร่างกายเยอะๆ คนที่กำลังเป็นโรคอยู่ในขณะนี้ หรือแม้แต่คนที่ไม่ได้เป็นโรคอยู่ในขณะนี้ การ activate ยีนเนี่ยสามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่อายุ สาม ขวบนะคะ และอีกตัวหนึ่งที่ทุกๆคนเห็นเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นการกระตุ้นยีนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นยีนกลุ่มที่ให้พลังงานกับเซลล์ค่ะ เวลาที่เราใช้สองตัวนี้พร้อมๆกันนะคะ จะเป็นการกระตุ้นทั้งในส่วนของยีนที่ช่วยในระบบของการดีท็อก การเอาพิษออก และการกระตุ้นการซ่อมสร้างในระบบกลไกของเซลล์ทั้งระบบ โดยการสื่อสารในระดับของยีนเลยนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นการสนับสนุนการทำงานให้กับเซลล์ทุกๆเซลล์ให้มีการใช้พลังงานที่เต็มประสิทธิภาพมากขึ้น นี่คือเทคโนโลยีที่จะมาช่วยปกป้อง ดี เอ็น เอ นะคะ ในท่ามกลางสถานการณ์ที่เราก็รู้เนาะว่าเต็มไปด้วยมลภาวะที่เป็นพิษ มีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มีในเรื่องของอาหารที่ปนเปื้อนสารพิษเยอะแยะมากมาย ตั้งแต่ การแหล่งผลิตนะคะ รวมถึงการบรรจุหีบห่อเนาะ เราจำเป็นจะต้องกินน้ำที่มีขวดพลาสติก ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีพลาสติก ไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะคะ บางครั้งเราก็แทบหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย การที่เราปกป้องยีนของเรา ปกป้อง ดี เอ็น เอ ของเรา ไม่ให้ถูกทำลายมากขึ้น เท่ากับเราเนี่ยรักษาสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะว่าสุขภาพของเราเนี่ยสำคัญมากยิ่งกว่าสิ่งใดนะคะ วันนี้ต่อให้เรามีเงินเป็นแสนล้าน แต่ถ้าสุขภาพของเราไม่ดีนะคะ มันก็หมายถึงว่าชีวิตของเราก็ยังไม่ได้มีความสุขแบบสูงสุดเท่าไหร่นะคะ การมีเงินเป็นสิ่งที่ดี แต่การมีเงินแล้วมีสุขภาพดีสูงสุด เท่ากับรวยนะคะ เท่ากับความมั่นคง วันนี้ความมั่นคงสูงสุด เปลี่ยนเทรนด์แล้วนะคะทุกคน เทรนด์ที่มั่นคงสูงสุดคือเทรนด์ที่มียีนแข็งแรง ดี เอ็น เอ แข็งแรง ภูมิคุ้มกันแข็งแกร่ง เมื่อไหร่ก็ตามที่สามสิ่งนี้แข็งแรงและสมดุล เชื้อโรค สารพิษ สารเคมี มลภาวะจะเป็นอย่างไร ก็ไม่มีอะไรมาทำร้ายร่างกายของเราได้ ดี เอ็น เอ คือรหัสพันธุกรรมนะคะ ซึ่งรหัสพันธุกรรมหรือรหัสแห่งการปล่อยยาปล่อยสารเคมีออกมาเนี่ย ถ้าไม่ถูกรบกวน ร่างกายจะมีการปล่อยสารยาออกมา เพื่อที่จะเยียวยาตัวเราเองนะคะ เราสามารถที่จะปราศจากโรคได้ หายป่วยได้ด้วยตัวเอง จากการที่เรามียีนและ ดี เอ็น เอ ที่แข็งแรง วันนี้เราสามารถเริ่มต้น Activate ยีนกันได้แล้วนะคะ ตั้ง ตั้งแต่อายุ สาม ขวบเป็นต้นไป สำหรับใครที่สนใจนวัตกรรมเกี่ยวกับการ Activate ยีนนะคะ สามารถสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่เนได้แจ้งเอาไว้ได้เลยนะคะ